안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงมิตรภาพความสัมพันธ์ของน้ำแตงโมปั่นเชื่อมใจนะครับระหว่าง ITZY กับ aespa นั่นเอง ตอนนี้แฟนๆแชร์กันนะครับว่า member ของ aespa ได้เดินทางไปดูคอนเสิร์ต Born to Be ของ ITZY ที่จัดขึ้นที่โซลมีทั้ง Winter นะครับ Giselle แล้วก็ Karina เลย เหมือนว่า Karina กับ Giselle เนี่ยจะไปดูวันแรกนะครับแล้วก็ Winter เนี่ยไปของวันถัดมา แต่นิงนิงเนี่ยน่าจะติดตารางงานอื่นเลยไม่สามารถไปได้หรือเปล่า แฟนๆของทั้งสองวงเนี่ยก็กรี๊ดกันเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีโมเมนต์ ITZY ส่งน้ำแตงโมให้กับสาวๆ aespa กันนะครับตอนที่ขึ้น stage รายการเพลงเพื่อโปรโมทเพลง comeback เนี่ยอยู่ในช่วงระยะเวลาใกล้เคียงกันพอดี หลังจากนั้นมาก็จะทยอยเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักระหว่าง ITZY กับ aespa มาอยู่เรื่อยๆ ครั้งนี้ ITZY มีคอนเสิร์ต Born to Be ของตัวเองนะครับ member จาก aespa เนี่ยก็เข้ามาให้กำลังใจถึงงานคอนกันเลย ในวันแรกคาริน่ากับจีเซลที่ไปงานคอนเสิร์ตเนี่ยก็ว่ากรี๊ดกันแตกแตนและเท่มากๆไป support กันสุดๆนะครับอีกวันน้องหนาวไปต่อก็โห แต่งตัวเท่ๆไปดูงานคอนกันเลย มารอดูรูปคู่ของวินเทอร์กับ member จาก ITZY กันดีกว่านะครับว่าจะมีไหมเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนจะมีคาริน่ากับเยจีแล้วก็จีเซลกับเยจีมาแล้วด้วย ใครเป็นแฟนคลับของทั้ง ITZY และ aespa เป็นยังไงกันบ้างกับโมเมนต์ support ซึ่งกันและกันระหว่าง ITZY กับ aespa แบบนี้คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและน่าเสียดายมากที่หนิงหนิงติดงานไม่งั้นเนี่ยก็คงจะไปกับวินเทอร์พร้อมๆกันในวันที่ 2 แต่ไม่เป็นไรนะครับคอนเสิร์ตไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวเดี๋ยวครั้งต่อไป ถ้าหากคอนเสิร์ตของทั้ง 2 วงจัดขึ้น member ของทั้ง 2 วงเนี่ยก็น่าจะสลับกันไปดูกันไปเชียร์กันแบบนี้อยู่เรื่อยๆแน่นอน เป็นโมเมนต์น่ารักระหว่าง aespa กับ ITZY ที่เกิดขึ้นและคอนเสิร์ต Born to Be ของ ITZY นะครับ คลิปนี้เราไปมาอัปเดตเพียงเท่านี้ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าใครคิดเห็นยังไงกันบ้างอย่าลืมเม้นต์มาคุยกัน แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.